รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้ครับผมกับเราสองคนนะฮะกับผมวิเจโกซาเศรษฐกุศินครับ
แล้วก็วีเจออนพนิตารายงานตัวเหมือนเดิมแล้วค่ะนะคะวันนี้เราเจอกันค่ะกับธนบุรีวาไรตี้นะคะรับรองค่ะว่าคุณผู้ชมจะได้รับความบันเทิง
ครับผม ใช่นะครับผม
แล้วก็รวมถึงเรื่องราวของเอ่อ
ใช่
เอ็ม วี แล้วก็เพลงเพราะๆแน่นอน
ครับผมถ้าใครอยากจะชมรายการของเรานะฮะอัปเดตสุดๆก็ต้องทางนี้เลย
ค่ะ ที่ไหนเอ่ย
ทางดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ต้องแล้วละค่ะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะตลอดหนึ่งชั่วโมงไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดแม้แต่เบรกเดียว
เดี๋ยวพี่ทำความสะอาดก่อน
ทำไมคะ
วันนี้เราต้องเตรียมพร้อมกับศิลปินที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้
เน่บอกว่าเอาใจพี่โก้สุดๆเลยทีเดียวเพราะว่าเป็น ศิลปินต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นวัยที่กำลังกระเตาะเลยรุ่นเยาวชนเลย
ฮะ โอ้โห น้องของใหม่เจริญปุระเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะจะบอกว่าเป็นนักร้องน้องใหม่นะในวงการลูกทุ่งด้วย
<laughs> เอาไม่ใช่ อืม ได้ข่าวมาว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่นะคะแล้วความสามารถพิเศษนี่เยอะมากๆทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าต้อนรับเลยดีกว่า
นะครับผม อืม ครับผมแต่ถ้าใครจะอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะมาทักทายกับเราได้นะครับอืมช่องทางก็คือ สี่แปดตองหนึ่งสองห้า ครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับในช่วงนี้ต้อนรับด้วยสำหรับน้องเอิร์ธรุจิภาสค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยครับผมอืม
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ แน่นะคะมาแล้วเป็นยังไงล่ะน่ารักไหมพี่โก้
ฮะ
น่ารักไหม
บอกตรง
บอกตรงว่า
น่ารักมาก
น้องอย่าเพิ่งกลัวอย่าตกใจนะคะตอนนี้น้องบอกว่าน้องเริ่มชินแล้วนะคะ
อ่านะครับ
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธแนะนำตัวก่อนแล้วกันค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องเอิร์ธรุจิภาสนะคะ เจ้าของผลงานเพลงเกาหลีเมืองนนท์ค่ะ นักร้องน้องใหม่ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
นักร้องน้องใหม่นั่นเองนะคะ
แต่มองไปมองมาหน้าน้องเขาก็เหมือนเกาหลีเหมือนกันนะ
อ่าสไตล์เกาหลีเลยนี่นะคะร้องเพลงเกาหลีได้ไหมคะ
อ่า
เพลงเกาหลีเหรอคะไม่ได้ค่ะ
อืมไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าหน้าออกสไตล์
อืมแต่น้องก็กินเกาเหลาประจำ
ขอบคุณ เดี๋ยวจะเกาหลังให้พี่โก้ด้วยนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาถามเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัตินิดนึงเรื่องส่วนตัวหน่อยๆนะคะตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ด้วย
<laughs> ครับผม อ่า
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ
อื
อยู่ชั้นอะไรนะครับ
ม
ชั้นม สี่ ค่ะ
อ้าวพี่ที่พี่ถามนี่อยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองที่เรียนอยู่
ชั้นสี่ ชัดเจนหรือยังเอ่ย
<laughs> มาอยู่มสี่
อยู่ม สี่ นะคะก็เออโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้สมัยนี้นะคะนักร้องที่บอกว่าวัยขนาดนี้แล้วมาร้องลูกทุ่งนี่แล้วร้องได้เสียงดีนี่หายากนะพี่โก้จะบอกให้
อืม ครับ ใช่ นี่ไงความพิเศษเราถึงเชิญมาที่รายการของเรา
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาถามว่าเริ่มชอบการร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะน้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธร้องเพลงเป็นนะคะตั้งแต่สามขวบ
โอ
โอ้โห
สามข้วบ
สามขวบเด็กมาก
สามขวบเลยอ่ะแล้วสองขวบกับหนึ่งขวบไปทำอะไรจ๊ะ
ใช่
ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้ หัดพูดอยู่ไงนะคะก็จำได้ไหมคะว่าเพลงแรกที่ที่ที่เราแบบว่าร้องเป็นเนี่ยคือเพลงอะไร
<laughs> อ๋อครับผม อืม
คุณแม่บอกว่าเพลงรักสลายดอกฝ้ายบานค่ะ
โอ้ยจินตลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกัน ปากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ตั้งจีบน้อง ต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวทอดเสื้อหนาวให้กัน
เป็นออกแนวหมอลำเลยนะเนี่ยเพลงนี้
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นคนอีสานค่ะแล้วก็ชอบเปิดเพลงฟังทุกวันตอนนั้นสงสัยคงซึมซับค่ะเลยร้องได้
อื ม ก็เลยร้องได้เลยใช่ไหม <laughs> อ่ะขอนิดนึงได้ว่ารักสลายดอกฝ้ายบาน
ตอนนี้จำไม่ได้แล้วค่ะนานมาหลายปีแล้วค่ะ
จำไม่ได้จำเนื้อไม่ได้แล้ว อ๋อนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษนะคะในการในการร้องเพลงด้วยนะมีการไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ ครับผม
ไม่ได้เรียนเลยค่ะ
ไม่ได้เรียนเลย
อืม
โอ้โหนะคะต้องต้องบอกเลยว่าเป็นพรสวรรค์
อ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงเพราะว่าพอที่โรงเรียนเนี่ยมีเพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าเราเป็นศิลปิน
ล้วนๆเลยอืม
รู้ค่ะทราบทราบหมดเลยค่ะ
ทราบหมดเลยทั้งโรงเรียนเลยว่างั้นเถอะมีมีเขาแซวไหม
มีค่ะก็มีพี่คนนี้ไงที่เป็นนักร้อง
อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ม ก็มีแบบรุ่นน้องอะไรอย่างงี้
เรารู้สึกไงฮะมีเขินไหม พอมีคนมาทักอย่างนั้นอาย
อายค่ะ
ไม่น้องเขาเป็นนักร้องของโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะเป็น
คะ
อ๋อ
นักร้องของโรงเรียนอยู่แล้วแล้วก็น้องๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเวลามีไปประกวดคุณครูก็จะส่งไปค่ะ
อืม
ครับผมเคยไปประกวดเวทีไหนบ้างครับ
อืม
ก็ประกวดงานน้องเอิร์ธไม่ได้ไปประกวดตามเวทีค่ะแต่ว่าทางโรงเรียนส่งไปค่ะก็
ครับผม
อย่างงานศิลปะหัตถกรรมก็ได้รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้สุดยอดตบมือให้เลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย
การันตีอย่างหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นศิลปินนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ
นะครับผม
ต้องมีใจรักมีความตั้งใจด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าหมั่นที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
อ่า ถามนิดนึงครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยน้องก็เป็นแบบเด็กรุ่นใหม่น้องอ้อม
อืม
ลูกทุ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะร้องยาก
ค่ะ
ไหนจะมีลูกเอื้อนลูกหยอดนะฮะ
ลูกคอ
ครับผมนะฮะ มีเทคนิคยังไงครับในการร้อง
ก็ ร้องเพลงในห้องน้ำค่ะเสียงจะก้องก้องใช่ไหมคะก็
อ๋อ
ทำแบบเออเออเอออยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออเอออย่างเงี้ยพี่ก้อง
เออ
เออ
ทำสิ
ของพี่ต้อง
เสียงมันอยู่ข้างใน
ของพี่ต้องมีตัวกระตุ้นนะ
กระตุ้นยังไงคะพี่
พอแบบว่าตีโดนตีแล้วเออ
ไม่ใช่คำอุทานหมายถึงว่าแบบว่าฝึกลูกคออย่างนี้
อะไร อ๋อเอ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 อเดี๋ยวพี่จะไปฝึกมั่ง
เออได้ผลใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ผลค่ะ
มันจะช่วยในเรื่องของลูกคอลูกเอื้อนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ
อืมแต่เอาของพี่ไปฝึกก็ได้ผลเหมือนกันนะ
พี่โก้ฝึกไงคะ
โดนตีเออเลยอ่า
อย่างนี้ต้องช้ำไปทั้งตัวแน่ๆเลยกว่าจะได้มานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเทคนิคในเรื่องราวของการร้องเพลงนะคะ
อืม
ก็ ถามในเรื่องราวของเวลาบ้างดีกว่าช่วงนี้เห็นบอกว่ามีงานเยอะเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะก็มีงานน้องเอิร์ธเรียนสายวิทย์คณิตใช่ไหมคะงาน
ค่ะ
โอ้โห
ค่อนข้างหนักอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ถ้ามีเวลาว่างที่โรงเรียนหรือพักกลางวันกินข้าวเสร็จก็จะนั่งทำการบ้านเลยพอมาตอนเย็นถ้าเหลืออีกหน่อยก็นั่งทำงานให้เสร็จพอตกตอนเย็นก็แต่งหน้าไปร้องเพลงเลยค่ะ
อ๋อ โอ้เป็นยังไงล่ะ
ถือว่าเก่งนะเรียนสายวิทย์คณิตด้วย
ใช
ก็ค่อน่ข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็แบ่งเวลา
หนักนะคะ
แล้วก็ถือว่าลงตัว นะครับผมถือว่าเป็นอีกตัวอย่างที่ดีของเยาวชนนะครับน้องๆหนูๆที่ชมรายการของเราเนี่ยน่าจะเอาเป็นแบบอย่างนะครับผม
อืม ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะก็เห็นบอกว่าต้องแบบว่านอนดึกมากๆเลยใช่ไหมแบบว่า
ใช่ค่ะ
เลิกเรียนก็เย็นแล้วไปร้องเพลงอีกกว่าจะกลับบ้านก็ตีหนึ่งเลยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ไม่สบายด้วยพี่โก้
เหรอ
นะคะน้องก็แบบว่าเวียนหัวเสียงแหบมาเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะก็เอาเป็นว่าน้องๆคนไหนนะคะที่อาจจะใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์นะคะลองดูน้องเอิร์ธเป็นตัวอย่างได้นะคะก็หากิจกรรมที่เราชอบทำละกัน
ครับผม ฮะ ครับผมนะฮะใครที่อยากจะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะฮะขอเน้นย้ำนิดนึงสี่แปดหนึ่ง อ่ะสี่แปดตองหนึ่งสองห้าจำง่ายๆนะครับผมส่งมาทักทายกับพวกเราได้นะครับผม
ใช่แล้ว ค่ะสี่แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้า นั่นเองค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักแป๊บนึงดีกว่าค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเพลงซิงเกิลแรกนะคะล่าสุดของน้องเอิร์ธรุจิภาสกันนะคะ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
อืมนั่นไง แม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้ ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ ห้า โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่น่าจับตามองสำหรับดาวรุ่งดวงใหม่ คนนี้อย่างที่ได้คุยกันไปตั้งแต่ช่วงแรกนะคะพี่โก้อะไรคะ
จับตามอง
นั่นจับคิ้วแล้วค่ะไม่ใช่แล้ว
<laughs> ติดแว่น
สำหรับน้องเอิร์ธนะคะรุจิภาสนั่นเองค่ะนะคะก็ได้คุยถึงเรื่องราวส่วนตัวไปบ้างแล้วนะมาเบรกนี้เรามาพูดถึงผลงานบ้างดีกว่านะคะซิงเกิลใหม่ที่นำมาฝากอันนี้เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับผม ฮะ อืม ครับผม
ใช่ค่ะเพลงเกาหลีเมืองนนท์ค่ะ
เกาหลีเมืองนนท์ทำไมต้องเป็นเกาหลีเมืองนนท์เป็นเมืองอื่นไม่ได้เหรอคะ
เออ
คือเวลาเดินไปไหนใช่ไหมคะคือที่มาของเพลงนี้ก็จะประมาณว่าแบบเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนทักว่าเกาหลีหรือเปล่าเกาหลีหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนเมืองนนท์ตั้งแต่เด็กๆค่ะเป็นคนเมือง
อือหือ อ๋
อ
นนท์ค่ะ
อนะคะก็หน้าตาออกแนวแบบหมวยๆหน่อย
ืม
ใช่ค่ะ
นะ
ไม่เอาเพลงนี้นะฮะเมืองนนท์เขาเด่นนี่ไงทุเรียนเมืองนนท์ไปอะไรเงี้ย
อะไรคะพี่โก้ ไม่ใช่เกาหลีไงเข้ากับหน้าน้องทุกลงทุเรียนอะไรเรา
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แล้วนะคะ
อ่ะอย่าถามนี่เมื่อกี้ไม่ได้ถามลืม
อ่าฮะ
ว่าจะถามน้องเอิร์ธชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเอิร์ธค่ะ
อ้าวเหรอ
แค่นี้ก็เอาอ่ะนะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่านิดนึงก็ดีไง
อ่ะยังไงใครที่อยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะมาพูดคุยกับเราแสดงความคิดเห็นกันได้ที่สี่แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้า
ครับผม สี่แปด ตองหนึ่งสองห้า
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะอ่ะมาถามกันต่อนะคะในเรื่องราวของเพลงดีกว่าเกาหลีเมืองนนท์นะคะใครเป็นคนแต่งให้คะเพลงนี้
ครับผม อืม
เพลงนี้พี่บอลกะโปโลเป็นคนแต่งค่ะ
อื
อ่าแล้วตอนนี้อยู่ในสังกัดอะไรเอ่ย
ม
สังกัดกะโปโลเมโลดี้ค่ะ
กระโปโลเมโลดี้
ค่ะเป็นค่ายเพลงใหม่ค่ะ
ครับผม
ค่ายเพลงใหม่เป็นเห็นบอกว่าเป็นเบอร์แรกเลยใช่ไหมศิลปินเบอร์หนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเข้ามา นี่ได้ไงครับ
ก็คือน้องเอิร์ธทำกิจกรรมอยู่กับทางห้างบิ๊กซีใช่ไหมคะร้องเพลงแล้วพี่บอลไปเห็นแววก็เลยนำมาเป็นศิลปินในค่ายค่ะ
ครับผม อืม
อืมนะคะแสดงว่าเอ่อต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะร้องร้องเพลงได้ดีมากๆนะคะเห็นบอกว่ามีไอดอลเป็นคือเป็นนักร้อง
อื ม ใช่
ค่ะ
ที่แบบว่าโด่งดังด้วย
ใครอ่ะ
ค่ะ พี่ดาวมายุรีค่ะ
พี่ดาวมยุร
อันนี้ชื่นชอีบตั้งแต่สมัยอนุบาลเลยค่ะสมัย
อ๋อ
อืม
ก่อนเพลงเดี๋ยวไฟชะอ้อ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 เดี๋ยวไฟชะอ้อ่อ้อคือพอทำได้เราก็รู้สึกแบบอุ๊ยทำได้อ้อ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 
นี อ๋อ
อ๋
นี่
อ๋ออ๋อ
อ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นลูกคอระดับขั้นลง่มาเลยนะคะอ๋อชอบพี่ดาวร้อง
ใช ค่ะ
ครับผม
เพลงเพราะด้วยสวยด้วย
อื
อืมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น้องเอิร์ธชื่นชอบด้วยมีมีคนอื่นอีกไหมคะ
ม ครับผม
ค่ะก็มีพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะอันนี้ตอนที่พี่ตั๊กแตนดังใหม่ๆก็
ค่ะ
ชอบเลยค่ะเพลงเปิดมาคนก็ฟังกันเยอะ
อืม
อืม
แยะไปหมดเลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวให้โชว์เพลงพี่ตั๊กแตน
นี่อยากฟังเพลงนี้อ่ะ
นิดนึง เพลงอะไรคะ
มีคนเหงารออยู่เบอร์นี้ร้องได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
อ่ะขอฟังนิด
อ่ะสักนิดนึง
น้องเอิร์ธไม่ค่อยสบายนะคะเสียง
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่โก้เป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ <laughs>
มีคนเหงา เฝ้ารอเธออยู่เบอร์นี้ โทรมาหน่อยสิ ดีร้ายขอให้สื่อสาร ฝนตก ใจน้ำท่วมในตาใครจะห่วงฉัน อยากรู้ว่าใจเธอนั้นยังเป็นห่วงกันหรือเปล่า
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะมากๆเลยอ่ะเนาะสุดยอดมากๆนะคะกับเพลงนี้เลยมีอะไรนะ
มีคนเหงาเฝ้ารออยู่บน
ระอ่านะคะชอบชอบชอบนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาคุยกันต่อถึงเพลงนี้ดีกว่าโปรดิวเซอร์ดีกว่าใครเอ่ย
ค่ะ
อ่า
พี่บอลกับโปโลค่ะ
โอ้
พี่บอลเลยโอ้
คนเดียวเลยนะ
คนเดียวเลยนะคะแล้วตอน
พี่บอลเป็นตลกค่ะคณะร็อกกะล่อนค่ะ
อ๋อ
ก็มีณชา มีพี่จีจาร์ดเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกันค่ะ
อ๋อก็คือมีหลายคนช่วยช่วยกัน
ค่ะช่วยกันค่ะ
นะคะอ่ะแล้วพอเขาให้ให้เนื้อเพลงมาดูวันแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ชอบค่ะ
ชอบเลย
ค่ะ
อือหือ
ร้องยากไหมฮะ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกร้องง่ายอยู่ค่ะ แต่ก็จะมีท่อนเอื้อนสูงๆอยู่บ้างก็ยากอยู่ค่ะ
อื ม
อืมนะคะ
ใช้เวลาอัดนานไหมเพลงนี้
น้องเอิร์ธอัดแค่วันเดียวค่ะ
วันเดียว
ค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาฝึกซ้อมก็ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อมีช่วงเวลาฝึกซ้อมด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะการเรียนร้องเพลงเราก็ไม่ได้เรียนที่ไหนเลยนะคะแล้วเทคนิคต่างๆเนี่ยเราเอามาจากไหนเอ่ย
ไม่ได้เรียน
อืมน่าสนใจตรงนี้
ฟังเพลงค่ะ ฟังเพลงเยอะๆ แล้วก็จับเสน่ห์ของเขาในการเอื้อน
อื
แล้วก็เลียนแบบเขาทำตามเขาอย่างนี้ค่ะ
ม
ก็เลยกลายเป็นลูกคอมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้โห
เออแต่แปลกนะ
เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
แปลกเหมือนกันนะพี่ก็ฟังมาเยอะนะหลายสิบปีแล้ว
อ่าฮะ หลายสิบปีละ
แต่ยัง <laughs> ไม่เคยเข้าไปข้างในเลย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเสียงเลย <laughs> ลูกคอก็ไม่มีด้วยนะคะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่น้องเขามีอยู่นั่นคือเรื่องของพรสวรรค์
ค่ะ ถูกต้องนะคะต้องบอกว่าพรสวรรค์ถ้าเรามีแล้วแล้วเรามีพรแสวงเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วด้วย
นะครับผม ใช่ครับ ก็เหมือนนี่ไงน้องเขามีพรสวรรค์บวกพรแสวงจึงทำให้เราเนี่ยมีได้ฟังเพลงของน้องเอิร์ธในวันนี้เหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะอ่าเกาหลีเมืองนนท์เป็นเพลงเป็นเพลงเร็วสนุกใช่ไหมคะแล้วปกติเราชอบร้องเพลงเร็วหรือเพลงช้าคะ
ครับผม ครับ
ชอบเพลงเร็วค่ะ
หรือชอบเพลงเร็วทำไมคะทำไมถึงชอบเพลงเร็วอ่ะ
ค่ะ เป็นจังหวะที่สนุกแล้วเวลาการหดคำของเขามันจะเป็น
ถดคำเนี่ย
อ่า
จะเป็นคำห้วนๆแบบ
อันนี้เป็นภาษาเพลง
เป็นคำห้วนๆแล้วก็มีประกอบท่าเต้นได้ด้วยค่ะ
อื ม
แล้วก็เป็นจังหวะสนุกสนุกคนฟังแล้วก็สนุกเราร้องเราก็สนุกใช่ไหมคะ
อืม
เออโดยส่วนตัวนี้น้องเอิร์ธนี่ชอบเต้นอยู่ด้วยไหมครับ
ชอบค่ะ
อ๋อชอบเต้นแต่ว่าบอกว่าเต้นเก่งเลยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
มีไปเรียนเต้นเพิ่มไหมครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ ก็ที่โรงเรียนก็จะมีประกวดวงโคเวอร์น้องเอิร์ธก็เต้นโคฟค่ะ
อ่า อืมแต่ว่าก็ต้องมีวงเต้นวง
อืม
cover เป็นของตัวเองด้วยมีกี่คนคะสมาชิก
มีค่ะ สี่คนค่ะ โคฟของมิสเอค่ะ
อ๋อมิสเอเลยเน่
ที่น้องเอิร์ธชอบ
เกาหลีด้วย
<laughs> ไอดอลในดวงใจเกาหลีเลยทีเดียวนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษเห็นบอ
ค่ะ
ฮะ
กว่ารำด้วยใช่ไหมเป็นนางรำด้วยส่วนใหญ่รำในในลักษณะแบบไหนคะ
ค่ะ รำอวยพร สมมุติว่าเวลามีงานครอบครูใช่ไหมคะน้องเอิร์ธก็จะรำ
ครับผม
หน้างานตลอดเลยค่ะ แบบ
อ๋อ
รำอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื นอกสถานที่ด้วยไหมคะหรือว่าเฉพาะในโรงเรียน
ก็งานสมมุติเป็นงานน้องเอิร์ธคือทางศิลปินของเราทุกคนจะต้องมีครูอยู่แล้วใช่ไหมคะก็
ครับผม
มีงานก็ครูเขาเรียกมาเราก็แสดงให้เขาค่ะ
อ๋อนะก็คือแล้วแต่ใคร
อืม
แล้วแต่ใครจะเรียกมาค่ะ
จะเรียกมานะคะอุ้ยเก่งนะพี่โก้ร้องเพลงก็เก่งรำก็เป็นเต้นก็แบบว่าสุดยอด
ใช่ฮะ ครับผม
สุดยอดมากๆนะคะแต่แต่เป็นว่าเรื่องราวนะคะของสาวคนนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้
ฮะ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะทักทายกับพวกเราได้นะครับหรืออยากจะสอบถามให้เราถามอะไรเกี่ยวกับน้องเอิร์ธ
ค่ะ ฝากคำถามไว้ก็ได้เหมือนกัน
อ่านะครับทางสี่แปดตองหนึ่งสองห้าครับ
ถูกต้องค่ะในช่วงที่เบรกกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้องคนนี้อีกเพียบเลยนะคะกับน้องเอิร์ธรุจิภาสสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม สักครู่ครับ
อืมสองคนเนี้ยไปฉลองปีใหม่กันที่ไหนเหรอ คือว่าจะไปส่ง
เดี๋ยวผมต้องรีบไปครับ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน
หมดใจใช่ไหมฉันไม่ต้องถามเธอก็ได้ ก็เพราะเธอนั้นทำให้ฉันเห็นทางการกระทำเธอไม่เคยพูดว่าไม่รักเบื่อและเซ็งฉันเลยสักคำแต่อาการของเธอที่ทำบอกดังเหลือเกิน จะไปที่ไหนต้องไม่มีฉันเดินข้างข้าง พูดจงพูดจากันแต่ละครั้งมันดูมากมาก็ต้องยอมรับความเป็นไปทางสุดท้ายที่ต้องเผชิญคือปล่อยมือและยอมให้เธอได้เดินออกไป คนหมดใจ รังให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตายไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นคืนมาไม่ได้อีกแล้วจากวันนี้ สิ่งที่ฉันต้องทำให้ได้ คือทำใจว่าต่อไปจะไม่มีเธอ จะไปที่ไหนต้องไม่มีฉันเดินข้างข้าง พูดจงพูดจากันแต่ละครั้งมันดูมากเมินก็ต้องยอมรับความเป็นไปทางสุดท้ายที่ต้องเผชิญคือปล่อยมือและยอมให้เธอได้เดินออกไป คนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตายไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นคืนมาไม่ได้อีกแล้ว คนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตายไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นคืนมาไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมาช้ากันจังเลยอ่ะ
ที่รักคะชุดเจ้าสาวของแกให้เสร็จแล้วสวยไหมคะ
ครับ สวยครับผม
เฟิร์นเดี๋ยวแกมากับฉันก่อนแป๊บนึงฉันจะแต่งหน้าให้แกเพิ่ม งั้นตามมาค่ะที่รัก
ได้ครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับ
ปอน
นา มันไม่มีประโยชน์อะไร ที่คุณจะยื้อผมไว้อีกแล้ว คุณจะทำใจได้เหรอ ที่จะไปส่งผมถึงบ้านแฟนใหม่อะ
เราอยากใช้เวลาทุกนาทีกับคนที่เรารักมากที่สุดนี่
ก็ต้องยอมรับความเป็นไปทางสุดท้ายที่ต้องเผชิญคือปล่อยมือและยอมให้เธอได้เดินออกไป คนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตายไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นคืนมาไม่ได้อีกแล้ว คนหมดใจ ไม่ตายก็ไปอยู่ดีร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ คนหมดรักมันไม่ได้ต่างไปจากคนตายไม่ว่าจะทำยังไงก็ฟื้นคืนมาไม่ได้อีกแล้ว